สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่ศูนย์พระเครื่องใหญ่ชินบัญชรนะครับ ทางช่องก็จะมีข่าวของใหญ่มานำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งล่าสุดนี้นะครับใหญ่ชินบัญชรมีโครงการจัดสร้างพระใหญ่ และใหญ่ชินบัญชรก็จะมีงานประกวดพระเครื่องขึ้นนะครับ เพื่อที่จะหาทุนสร้างสมเด็จโตองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ประดิษฐานในที่ดินของตัวเองก่อนนะครับ โดยนำพระสมเด็จที่มีอยู่นะครับให้เช่าบูชาเพื่อจะระดมทุนเพื่อสร้างสมเด็จโตนะครับ มีคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมใหญ่ถึงทำอย่างนี้นะครับ ใช้ทุนตัวเองสร้างในพื้นที่ตัวเอง เพื่อที่จะให้การควบคุมและดำเนินการจัดสร้างเป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับส่วนจะเสร็จวันไหนนั้นใหญ่บอกว่านำพระเครื่องที่ได้รับมอบจากตาเอามาให้เช่าบูชานะครับ และในวันนี้นะครับ ใหญ่ชินบัญชรจะนำพระชุดนี้ เปิดให้เช่าบูชาในราคาองค์ละ 5,000 บาทนะครับเพื่อสมทบทุนในการสร้างสมเด็จโตองค์ใหญ่นะครับประดิษฐานในที่ดินของตัวเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อให้โครงการนี้ทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์และเป็นการสมทบทุนหารายได้ในการจัดสร้างหลวงปู่โตองค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ในวันที่ 29 กันยายน 2567 นะครับ ใหญ่ชินบัญชรได้จัดงานประกวดพระเครื่องขึ้นมานะครับ มีพระเครื่องที่จะมอบเป็นที่ระลึกให้กับผู้ส่งเข้าประกวดนะครับ ทุกองค์ที่ซื้อบัตร1ใบนะครับจะได้รับมอบพระเครื่อง ในราคา 1 องค์นะครับบัตรส่งพระเข้าประกวด1ใบราคา700 บาทนะครับก็ได้พระเครื่อง1องค์นะครับ ก็สามารถ เข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับ ในวันที่ 29 กันยายนนะครับ สวัสดีครับพี่ใหญ่ครับ ก็ต้นคลิปได้เกริ่นไปแล้ว
เบื้องต้น
เบื้องต้น
นะครับ
อหัดมาน ขายพระเก๊ให้สายวิทยาศาสตร์ตายนี่ไออหัดมานนี้ถูกเชือดคากล้องเลย คือเอาพระถอดวัดสักขายมาขาย
ก็ จริงๆแล้วอ่ะนะมันมีมานานแล้วแหละแต่ว่า คนเรามันไม่ทันเกมในยุคสมัยนั้น ลองคิดสมัยนี้โซเชียลมันแรง
ครับ
พอโซเชียลมันแรงเนี่ยมันเห็นไง
ครับ
ใช่ไหมมันก็ต้องมาดูตรงนี้ว่า เอ้ยจริงเท็จประการใดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝีมือ มันหลอกกันไม่ได้ นะ
คือคนมีความรู้มากยิ่งขึ้นใช้เทคโนโลยีช่วยการส่องพระมากขึ้น
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีเครื่องตรวจหมดแล้วนะถึงไม่ถึงใช่ไม่ใช่แท้เทียมเขาเห็นหมดแล้วนะ
พี่ใหญ่แต่ก่อนนู้นพระเรื่องพระพี่นี้ไม่กระดิกเหมือนกันเหรอ
จริงๆเรื่องพระสมัยนั้นน่ะมันไม่ได้บูมแล้วก็คือโทรศัพท์มันถ่ายรูปไม่ได้
อ่า
นะเราจะต้องมีแบบว่าเดินเอาไปให้เขาดู
ครับ
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเขามีความรู้มากน้อยแค่ไหน สมัยก่อนไม่ได้แพร่หลายแบบนี้
ครับ
สมัยนี้เลยเปิด Google ก็เจอเปิด YouTube ก็เจอ
เปิด เปิดประวัติไอ้คน ที่ส่องพระดูพระเราให้ดูว่ามันเจ๋งขนาดไหนก็รู้อีก
ใช่ พวกนี้มันดูไทม์ไลน์ง่ายๆว่าใครเคยเป็นยังไงทำอะไรที่ไหนอย่างไรพวกนี้มันจะมีข้อมูลของมันอยู่หมด
ครับ
มันอยู่ที่ว่า คนน่ะจะไปเลือกเชื่อแบบไหนนะครับเชื่อในกอในขอหรือเชื่อผมหรือไม่เชื่อผม
อ่า
มันมีอยู่สองกลุ่มแค่นั้นแหละ
ครับ
เชื่อกับไม่เชื่อ จริงกับไม่จริงมันมีแค่นั้นแหละ
ครับ
ไอคนที่มันถือว่ามีชื่อเสียงแล้วมันก็คงคิดว่าใครจับมันไม่ได้
ใครจับมันไม่ได้
แค่นั้นเอง
อย่างไออเนี่ยอหัดมานเนี่ย เซียนหลวงปู่โต๊ะ แต่ก็ตายด้วยเพราะพระหลวงปู่โต๊ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ก็พูด มันไม่ง่ายมันเป็นอย่างนี้ หมองูตายเพราะงู
อ๋อเซียนพระรุ่นไหนตายเพราะพระรุ่นนั้น
ง่ายๆมันทุกคนนะครับ
ครับ
อย่าง อีกคนนึงก็เหรียญใช่ไหม
อ่า
อ่ะ พี่ตีโผล่มาปั๊บนี่เป็นเรื่องเลย
อ่า
จะถามว่าผมเชื่อใครผมก็เชื่อใครไม่ได้เพราะผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนถนัดแบบไหนแต่ผมเป็นกลางอยู่แล้ว
อ่า ครับ ครับ
อ่ะอันนี้พิสูจน์ได้อันนี้พิสูจน์ได้ป่ะล่ะ อ่ะแค่นั้นเองมันมีแค่นี้เอง
<laughs> คือไอคนที่บอกว่าเก๊แต่พิสูจน์ไม่ได้
เพราะเดี๋ยวนี้มันเอาโลหะยุคนั้นมาดูนะ
อ่า
แต่มันก็มันต้องมีหัวใสนะครับผมตอนที่ผมประมาณนักหลังก่อนโควิดเอางี้ดีกว่า
อ่า อ่า
ผมทราบมาว่าการทำเหรียญปลอมเนี่ย มันใช้เหรียญหนึ่งสตางค์
อ่า
เพราะเหรียญหนึ่งสตางค์อายุดีที่สุด
อ่า
เพราะหนึ่งตัง รู้สึกจะเป็นรอสอหรืออะไรนะสักอย่างใช่ป่ะเขาก็เอาเหรียญทองแดงนั้นไปหล่อ
ครับ อ่า
เขาหาซื้อเหรียญพวกนั้นนะ
อ่า
แล้วก็เหรียญบาทเก่า
อ่า
เหรียญทองเหลืองอะ
ครับ
สมัยนั้นเขาหาอย่างนั้นทำปลอมนะ
แต่เรือ
แล้วก็พระบูชาแตกหัก สมัยนั้นนะเขาทำอย่างนั้นไงแล้วปัจจุบันเช็คยังไง ก็ต้องไปตรวจกันว่าเอ้ยตกลงมันเป็นยังไงนี่ที่ผมรู้มานะแต่ว่าผมนี่เปิดเป็นที่แรกเลยนะผมไม่เคยบอกใครเลย
ครับ อ่า ครับ
ผมถึงไม่ค่อยกล้าเล่นเหรียญทั้งที่ผมมีเหรียญ
อ่า
ผมพูดเลยนะเหรียญผมมีนะ อ่ะเหรียญทองแดงเหรียญเงิน ทองแดงลงยาหรือเงินลงยาหรือเปียกทองอะไรผมมีเยอะแยะ
ครับ
ผมไม่เคยเอามาทำ YouTube เลยนะ
ครับ
แต่ผมเอามาไลฟ์สนุกได้
ครับ
เพราะผมไม่อยากเปิดตัวไง
ครับ
เพราะผมถามว่าผมกลัวเครื่องของพี่ตีไหมผมไม่เคยกลัวนะ
ครับ
ผมไม่เคยกลัว เขาเรียกว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนไง แต่คนอื่นน่ะกลัวนะกลัวโดนตรวจ
คือถ้าเรา
ผมไม่เคยกลัวพี่ทำผมไม่กลัวอยู่แล้ว
คุณไม่ต้องกลดวนตรวจนะครับ เขาตรวจของคุณอยู่แล้ว
ใช่
คือไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอะไรทำใจเลยว่า ทุกคนนะครับ ซื้อเหมือนใหญ่กับชินบัญชรเหมือนกันทำใจเหมือนกันว่า มันเช่าพระใหญ่ชินบัญชรนะครับ
ต้องตรวจ
มันต้องไปตรวจทุกที่เหมือนกัน แล้วทุกที่นะครับ ไปเช่ามานะครับ เจอกับตกที่นั่งเดียวกับใหญ่เหมือนกันว่าเขาไปตรวจ
ใช่ตรวจสุ่มตรวจทั้งนั้นแหละ ผลจะออกมาบวกลบผมไม่รู้แต่เขาก็โอ้
ครับ
เพราะผมบอกว่าผมมาก่อนเครื่องแล้วพระผมไม่ได้ซื้อขาย
ครับ ครับ
พระผมโชว์
ครับ
ผมก็เลยได้เปรียบแต่เมื่อไหร่ที่ผมไปซื้อเข้ามาปุ๊บแล้วเอาไปตรวจมันไม่ใช่
ครับ
พังทั้งกระดานเลยครับ ทั้งพิพิธภัณฑ์เลย
พระที่มีเกือบ2 ล้านเหรอ
เกือบ2 ล้านที่นับได้
พระที่มีเกือบ2 ล้านจับถ้าไปซื้อพระทั้งใหม่เข้ามานะครับ โดนเต็มหมดเลย
หมดเลย หมดทั้งหมดเลยนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ ไปแสวงหาหรือเสาะหาหรือซื้อเข้ามานี่คือสิ่งที่ผมบอกเตือนตลอดว่าเมื่อไหร่ที่พระเราตัวตอนนี้มันแท้หมด
อ่า อ่า
แล้วมันเรานึกสนุกเสือกไปซื้อพระข้างนอกเข้ามา เวลามันพังมันพังหมดเลยนะ
คิดว่า
นี่คือสิ่งที่ผมกลัวที่สุดผมถึงไม่กล้าไง
อ๋อ ก็คือคิดว่าซื้อข้างนอกมาคนซื้อคนเช่าจะไม่รู้
ก็คิดว่าเอ้ยแบรนด์ดีคนน่าถือตาเชื่อถือ
อ่า ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ
อย่างที่ผมบอก
ใครมีพระเยอะๆนะครับไม่ต้องมาเสนอขายใหญ่ชินบัญชร
ไม่รับซื้อทุกกรณีนะครับคุณจะมี1องค์ถึง5องค์ถึง1,000องค์ล้านองค์ผมก็ไม่รับซื้อเพราะผมไม่เชื่อว่าพระข้างนอกแท้
รายละ อ่า
แต่เขาเชื่อว่าข้างนอกแท้คุณก็ซื้อกันไปแต่ยายชิมชรประกาศชัดเจนว่าไม่รับซื้อทุกกรณี
แท้ ไม่เชื่อว่าพระคนอื่นพระข้างนอกแท้มากกว่าที่นี่
เพราะว่าเราตรวจของเราหมดแล้วอ่ะเราตรวจทั้งศูนย์นะครับแต่ละประเภทนะครับ70พิมพ์นะครับที่เราถือของเราสุ่มไปตรวจแต่ละที่
อ่า ครับ ครับ
แล้วเราได้คำตอบเป็นโอเคหมดเลย
ครับ
แต่เมื่อไรที่นึกสนุกซื้อข้างนอกมาปุ๊บไอสิ่งที่เราสร้างเอามาตั้งแต่เริ่มนับ1ถึง100ไม่เหลือเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่เอา
ไอ้ สำหรับคนที่ดราม่าปรามาสใหญ่ชินบัญชรนะครับ พระโรงงานมีโรงงานนะครับ3 ล้านยังไม่มีคนเฉียดเลย ไม่มีคนมารับคำท้าเลยแล้วก็
ส่วนใหญ่ก็มาพวกป่วนในช่องพี่อ่ะว่าไอ้งูงี้โชว์เวอร์แต่เสือกแสดงความคิดเห็นแบบโง่ๆนะครับง่ายๆ
ให้ ในช่อง คือใหญ่ชินบัญชรประกาศให้3 ล้านนะครับคุณลงทุนจ้างสายสืบสัก2 ล้าน คุณสักล้านหนึ่งแล้วกัน
กำไร ยังกำไรอยู่เลย
จ้างมันเดือนละแสนกำไรอยู่แล้ว ทำนะครับไม่ใช่ท้าทายนะครับเพื่อจะพิสูจน์ว่า ใหญ่ชินบัญชรเนี่ยมัน แหกตาต้มคนในทั้งประเทศหรือเปล่า
เรากล้าการันตีเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราก็บอกแล้วว่า
ครับ
ทุกวันนี้เราไม่ได้กลัวเลยไม่ได้กลัวอะไรเลยทั้งนั้น
พระในตลาดทั่วไปนะครับจะอาจจะมีพิมพ์ทรงเนื้อหาเหมือนใหญ่ชินบัญชรครับ
คล้ายเคียงนะเพราะว่า YouTube ออกไปเนี่ยไอ้เรื่องการก๊อปปี้เนี่ยมีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับจริงเท็จประการใดเนี่ยผมไม่รู้หรอกแต่ว่า เราอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยหนึ่งเราก็บอกแล้วว่า เราเป็นพื้นที่จัดแสดง
ครับ
นะครับช่วงที่เราเอาพระออกมาช่วงนี้ก็คือเราสร้างสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีหรือตัวโตเรานะครับระดมทุนนะครับเราก็บอกแล้วว่าเจตนาเราชัดเจนนะครับจงล่าสุดเนี่ยที่ผมประกาศชัดเจนเลยว่าวันที่29นะครับเดือนมิถุนายนนะครับที่
ครับ
ไอเดือนกันยาโทษทีเดือนกันยานะครับเรามีการจัดงานประกวดเนี่ยนะครับเจตนาเราคือเพื่อระดมทุนหาทุนเนี่ยนะครับร่วมในการจัดสร้างนะครับวัตถุประสงค์เราค่อนข้างชัดเจนนะครับรายละเอียดนะครับก็คือนะครับพระที่ส่งเข้าประกวดเนี่ย บอกเลยว่า700อาจจะแพงกว่าที่อื่น100นะครับแต่คุณจะได้มากกว่านั้นนะครับนั่น
ได้พระกลับไปหนึ่งองค์
เพราะว่าคุณส่งพระเข้าประกวด100องค์ผมแจกฟรี100องค์ แต่พระคุณติดประกวดอีก100องค์ผมให้อีก100องค์ มีที่ไหนกล้าให้แบบผมบ้างไม่มี
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาพระที่ใกล้ๆงานเราจะเอาพระที่จะมอบเป็นที่ระลึกสมนาคุณให้กันนะขึ้นกล้องอีกทีนึง
ครับ
คนมันจะได้สบายใจว่า ควรมาหรือไม่ควรมา
เพราะว่าบอกเลยว่างานนี้นะนี่เลยมีแน่ๆข้างบนนี้องค์ครูนะครับใครที่เคยได้องค์ครูไปท่านนึกภาพนะ
ครับ
ได้ฟรีๆอ่ะปกติท่านซื้อคู่ละ 5,000 นะครับแต่หมดเดือนมิถุนาที่จะถึงนี้ ไม่ใช่คู่ละ 5,000 แล้วนะครับเพราะว่าเราตัดออกไปแล้ว
พี่ใหญ่
นั่นแสดงว่าคุณจะต้องซื้อ 50,000
ถ้าไม่ชอบว่าพระใหญ่ชินบัญชรไม่ใช่นะครับ โปรดกรุณาแชร์ไปให้คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคุณ ที่เป็นรู้จักคุณเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาเชื่อคุณ
ครับ
ไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็นตรงนี้นะครับไปแชร์ให้มากที่สุดเลยนะครับทางช่องทางใหญ่ชินบัญชรจะไม่ตามไปด่าหรือว่าไงแต่ถ้าแชร์ที่ถ้าว่าที่ช่องนะครับขอใช้สิทธิ์นิดนึงนี่
ครับ
พี่ใหญ่เคยคือเวลาใครคลิปมานี่มันมีมันอะไรที่
บางครั้งมันก็ขึ้นนะมันก็ขึ้นแต่บางครั้งเราต้องเก็บอาการนะครับเพราะว่าหนึ่งเขารู้เราเขานินทาเราข้างหลังอ่ะ
พี่ อ่า อ่า อ่า
ผมอยู่ข้างหน้า
อ่า
ระหว่างคนที่สามเขาจะเชื่อคนข้างหลังหรือเชื่อคนข้างหน้า
อ่า
ไอ้พวกนี้ยังตามหลังผมอยู่เลยไหม
ครับ
มันนินทาข้างหลังไง
ครับ
มันยังไม่ไปข้างหน้าผมแต่ถ้ามันไปข้างหน้ามันจะรู้ว่าผมเป็นใคร
ครับ ครับ
นี่ไงง่ายๆ สัจธรรมมีแค่นี้ เราก็ใช้หลักคำสอนนิดๆให้เขาคิด
แล้วใครจะถือโกรธผมนะครับเวลาผมด่าไปในโพสต์ไปเพราะว่าผมแสดงละครอยู่ใครด่าปุ๊บเฮ้ยแกล้งโกรธนิดนึงมันจะได้สมบทบาทจริงๆผมไม่มีอะไรนะครับผมโกรธ ให้ในฐานะที่คุณว่าผม แล้วถ้าผมไม่ตอบโต้นะโอ้โหแต่เทพไม่ได้เจ็บแสบอะไรจริงๆไม่ได้เจ็บหรอกครับแต่แกล้งเจ็บไปอย่างนั้นแหละ ได้มีอารมณ์ร่วม เหมือนหมาเห่าอะครับ หรือหมาเห่านะครับ ถ้าเราไม่ทำอาการกลัวนะครับ เดี๋ยวมันหยุดเห่ามันเก้อ แต่ถ้าเราทำกลัวนิดหน่อยนะครับโอ้ยมันจะได้ใจใหญ่เลย มันจะเอาเป็นเอาตายกับเรานะครับ เหมือนกันนะครับอ่ะพี่ใหญ่เข้าเรื่องพระดีกว่า
ครับก็
พระชุดนี้เจ๋งตรงไหน
พระชุดนี้นะครับเราเลี่ยมกรอบอันนี้เขาเรียกว่ากรอบ มาเงินแปดตัง
เงิน
นะครับเราเลี่ยมให้แล้วเงินแปดตังส่วนอันนี้เลี่ยมไมคอนชุบทองเลี่ยมกันน้ำให้
ครับ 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 ครับ
นะครับพระชุดนี้ มีการจับพลังอันนี้เป็นความเชื่อนะ อาจารย์ธนวัฒน์เป็นคนจับ แรงมากเลยอ่ะไปถามอาจารย์ธนวัฒน์ผมไม่ได้อ้างนะ เขามาที่นี่กับอาจารย์สุรพลจริงๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องคุณไปดูในไอ้ไทม์ไลน์ผมใน
ครับ
Facebook ผมได้เลยผมลงโพสต์อยู่
ครับ
นะครับก็บอกแล้วว่าไงพระมันแรงจริงเท็จยังไงไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมก็พิสูจน์ไม่ได้นะครับแต่เขามีพลังเขาตรวจได้อะนะเชื่อไม่เชื่อผมก็ไม่รู้
ไอพี่ใหญ่สายจับพลังมาแรง
นะครับ ก็คือเชื่อไม่เชื่อผมก็ไม่รู้มีจริงไม่จริงผมก็ไม่รู้แต่
หลาย หลายคน
เรามีเหตุและผลหรือเปล่าล่ะถ้าเรามีเหตุและผล เราจับแล้วไม่ขึ้นเขาจับมันขึ้นแสดงว่าเขามีสื่อ
ไม่ ห ลายคนไม่เชื่อสายจับพลัง
อันนี้เป็นความเชื่อไง
แต่ พอสายจับพลังสวดว่าไม่มีพุทธคุณเท่านั้นนะครับ
งานเข้าเลย
งั้นไอ้เจ้าของพระ
ลอกงอกเลยงอกเลย
ไอ้เจ้าของพระนี่กังวลมากกว่าส่องกล้องอีกว่าพระคุณไม่มีพลังพุทธคุณ
มาก็ถึงบอกไงว่า ในวันงานเนี่ยเดี๋ยวก็จะเรียนเชิญอาจารย์ธนวัฒน์ไปนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับพลังหยินหยางนะจริงเท็จประการใดไม่รู้ผมก็ตอบไม่ได้แต่ผมก็พิสูจน์มาแล้วและเขาก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะอันนี้ไม่ได้ยกยอนะ
ครับ ครับ
วันงานผมเดี๋ยวผมจะเชิญไปนะครับไปจับพลังกันเพราะเห็นไปงานอาจารย์สุพลบ่อยนะครับอ่ะว่าตามเรื่องพระเลย
ครับ ครับ
พระที่อยู่ข้างหน้านะครับส่วนใหญ่เนี่ยของผมเนี่ยจะเป็นพิมพ์ยุคต้นนะครับหลวงสิทธิการนะครับยุค2389นะครับเป็นพระตระกูลลงรักนะครับแต่รักนี้จะหายากกว่าเพราะปัจจุบันไม่ได้มีการทำประเภทนี้แล้วคือรักมาจากยางรักนะครับ ท่านจะเห็นนะครับในลักษณะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยนะครับคือยางรักเนี่ยเมื่อมันหมดยางแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพอมันหมดยางแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนี้หมดเลยเห็นไหมและนี่คือเนื้อพระการแตกลานเกิดจากรักเนี่ยเข้าไปกัดนะครับรักตอนเขายังมีคล้ายๆมียางนะครับก็จะมีเรื่องของปฏิกิริยานะครับเวลาไปทาไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปเคลือบองค์พระเพราะสมัยก่อนนั้นเขาใช้วิธีการเคลือบพระด้วยยางรักนะครับคือยางต้นรักนั่นเองนะครับที่เขาร้อยมาลัยนั่นแหละนะครับแต่คนรุ่นเก่าจะรู้ดีแต่คนรุ่นใหม่จะรู้จักอะไรรู้ครับรักจีน
ครับ
<laughs> คนรุ่นใหม่จะรู้จักรักจีนนะ แต่คนรุ่นใหม่ ข้อเสียก็คือศึกษามาน้อยแต่คนรุ่นเก่าเนี่ยถามว่าเอาง่ายๆปลูกบ้านเรือนใช้ตะปูหรือเปล่าสมัยก่อนไม่มี
ครับ
สมัยนี้ไม่มีตะปูตัวเดียวจะฆ่ากันตายง่ายๆเลยผมถึงบอกว่าเวลาเราดูพระที่รักมันร่อนหลุดร่อนไปแล้วรักตายแล้ว จะต้องไม่เกิดปฏิกิริยาหรือสีออกไซด์อะไรก็แล้วแต่ไม่มีนะครับนี่คือสิ่งที่ผมบอก เสมอนะครับเนี่ยไหมแล้วเมื่อรักมันกัดเข้าไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไปเจอวัตถุประเภทที่เขาเรียกว่า มวลสารนะครับหรือประเภทดินนะครับก็จะอาจจะเจออิฐหินดินทรายอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในพระที่เขาใส่ในยุคนั้นดำแดงเขียวฟ้าน้ำเงินคำเทาชมพูหรือพลอยเพชรอะไรก็แล้วแต่หรือทองคำ ก็จะอยู่ในองค์พระแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้กล้องเนี่ยตรวจเจอหรือ ส่องเห็นหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าพระตระกูลนี้เป็นพระตระกูลยุคแรกย้ำนะครับพระชุดนี้ผ่านงานอาจารย์โจ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นพิมพ์อู่ทองนะครับ แล้วมาดูกันว่าจะติดหรือไม่อย่างไรแต่เบื้องต้นรับเป็นพระแท้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้สบายใจได้นะครับพระของเรานะครับพิสูจน์มานะครับเยอะแยะมากมายตามชมรมต่างๆกลุ่มก้อนต่างๆเนี่ยมากมายนะครับจึงเป็นที่มาให้ประจักษ์กับสายตาแล้วว่าศูนย์พระเครื่องพระสมเด็จใหญ่ชินบัญชรนะครับใหญ่ที่สุดอันดับ2ของประเทศไม่พอ ยังกล้าโกอินเตอร์ไปต่างประเทศนะครับต่างชาติให้ความสนใจเพราะว่าผมเป็นคนเดียวในช่วงที่บุกเบิกในหลักวิทยาศาสตร์นะครับไปเนินข้างแรมเสียเงินเสียทองมาเยอะแยะมากมายเพื่อไปพิสูจน์เพื่อไปตรวจสอบให้ทุกคนได้สบายใจเห็นไหม แต่พระคนอื่นไม่เคยผ่านการพิสูจน์หรือผ่านงานประกวดหรือเข้าเครื่องสแกนหรือตรวจสอบด้วยน้ำยาไม่มีนะครับแต่ดันขายได้เพราะฉะนั้นคุณไปทบทวนกันให้ดีนะครับคุณซื้อพระใครไปไว้นั้นไปตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างชาติ ถ้าเห็นแล้วว่าผมผ่านพิสูจน์แล้วให้มั่นใจได้เลยว่าคุณได้ซื้อพระแท้ไปอย่างแน่นอนแต่ถ้าใครยังไม่ผ่านเครื่องเหล่านี้ จำไว้เลยนะครับอาจจะวิบัติหรือเก็บพระเก๊เต็มบ้านนะครับรู้ตัวอีกทีหมดไปเยอะเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้เก็บแบบที่มั่วๆไม่มีที่มาที่ไปหรืออะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับย้ำนะครับต้องผ่านพิสูจน์เท่านั้นไม่ใช่บอกว่า ผ่านเข้างานประกวดและบอกพระแท้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าคุณเดินเข้างานประกวดคุณไม่ได้เดินเข้าเครื่องดูตรวจสอบนะครับผมถึงบอกว่าคุณจะต้องตรวจสอบทั้งน้ำยาทั้งเครื่องสแกนเพื่อดูว่าพระในนั้นมีอายุถึงหรือไม่อย่างไรพระสมเด็จถ้ามีการตรวจสอบแล้วนะครับจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า160 ปี ถ้าต่ำกว่านั้นแสดงว่าเป็นพระใหม่นะครับย้ำนะครับต้องผ่านการตรวจถึงจะเรียกว่าพระแท้ ต้องผ่านน้ำยาถึงจะเรียกว่าพระแท้ต้องเข้าเครื่องสแกนถึงจะเรียกว่าพระแท้บอกให้เป็นในๆนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกนะครับอีกองค์ต่อไปนะครับ เพราะว่าผมจะให้ดูหลายๆองค์เนี่ยแต่ด้วยว่าพระเนี่ยไม่สามารถแกะได้นะครับเพราะเราเลี่ยมกันน้ำนะครับพอเลี่ยมกันน้ำแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะลำบากหน่อยแต่โชคดีที่ว่าเรามีกล้องที่สามารถเจาะผ่าน พลาสติกได้นะครับเราก็จึงเห็นว่าเนื้อพระส่วนใหญ่เนี่ยไม่ขาวก็เหลืองนะครับถ้าเหลืองแสดงว่าพระเนี่ยแก่ของเรื่องของเกสรดอกไม้แต่ถ้าพระขาวจะแก่ปูนประข่อยนะครับแล้วเราก็จะมาดูว่ามีการแตกลานเป็นสังคโลกหรือไม่อย่างไรนะครับถ้ามีแสดงว่าพระเนี่ยมีอายุมากกว่านะครับแล้วก็เราก็มาไล่ดูไอ้ตระกูลพวกลักที่มันหลุดหลุดล่อนๆไปอย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นนะครับเห็นนะ แล้วมันจะไม่เกิดเป็นสีเห็นนะเมื่อใดที่พระลงรักปิดทองหรือลงรักอะไรแล้วแต่ถ้ามันเป็นสีผิดปกติก็ให้แสดงว่าท่านกำลังจะถูกท่านคนใดคนหนึ่งหลอกนะครับเหมือนคนที่ คนแปดริ้ว นะครับ เอาที่มาแลกพระสมเด็จปรากฏว่าไปเช็คพระเก๋ เสียที่ไป8 ไร่ ใครไม่รู้แต่ผมมารู้นะครับและผมเชื่อว่าเวรกรรมมีจริงนะครับเพราะคนพวกนี้เขาเจตนาของเขานะครับ
ครับ
เพื่อที่จะ ขายหาเงินเจตนาเขาอวดโชว์แต่ ศูนย์พระเครื่องใหญ่ชินชรไม่เคยอวดโชว์อยู่ในตู้ครบนะครับนี่คือสิ่งที่เราบอกว่าเราทำพิพิธภัณฑ์เก็บพระนะครับไม่ใช่ทำพิพิธภัณฑ์ขายพระนะครับแล้วเราเอาพระออกมาในครั้งนี้ เราถือว่าเราออกมาเพื่อสร้าง บุญบารมีร่วมกันนะครับเป็นเนื้อนาบุญกันนะครับเราอยากให้ทุกคนได้มามีส่วนร่วมในการนะครับรอสร้างพระใหญ่นั่นคือสมเด็จทวดโตพรหมรังสีนี่คือเจตนาที่เรานำพระเอามาออกให้มีตั้งแต่ราคา 2,000 3,000 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับนี่คือพระที่เรามาออกงานบุญเงินทุกบาททุกสตางค์เราจะร่วมเอาไปในการจัดสร้างนะครับว่าจ้างนั่นเองนะครับ
พี่ใหญ่ สองแบบนี้ราคาเท่ากัน
ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะยึดนะครับราคาและพระความเก่านะครับความสวยก็อีกแบบหนึ่งนะครับแตกต่างจากองค์ 2,000 ตรงไหน1อายุไงครับแล้วเราเลี่ยมให้ด้วยบางคนบอกทำไมไม่เลี่ยมนู่นให้เลยเลี่ยมให้ได้ครับผมเลี่ยมให้หมดแหละนะแต่ถ้าเราก็จะบวกค่ากรอบเข้าไปอาจจะ50 100หรือ200 300แล้วแต่นะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมีการ สั่ง กรอบเนี่ยเข้ามาที่นี่แล้วก็มีการ ขายจำหน่ายแล้วก็ใส่กรอบให้ด้วยนะครับเราก็จะบวกเพิ่มนะครับ
นี่นะครับ พี่ใหญ่สองแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับเป็นพระตระกูลลงรักแล้วก็คือยางรักนั่นเองลงรักยางรักนะครับคลิปนี้นะครับเพราะเป็นพระรุ่นเก่า
เฮ้ยพี่ใหญ่
ปัจจุบันเขาไม่ได้ใช้รักลงรักนะครับเขาใช้สี่ลงรักนะครับหรือรักจีนนะครับ
เฮ้ยพี่ใหญ่ สองเนื้อเหมือนกันไหม
เป็นเนื้อเดือนโซนเดียวกันทั้งหมดนะครับ
เนื้อส่วนเดียวกันหมดแต่แตกต่างกันที่กรอบเฉย
ครับ ครับก็คือกรอบเนี่ยคือเงินแปะตังก็คือเงินน้อยนะครับแต่ถ้าไมคอนเนี่ยคือ
ๆครับ
ชุบทองก็ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้แค่นั้นเองนะครับแต่ว่ากันน้ำด้วยคุณแฝงลงน้ำได้เลยนะครับน้ำไม่เข้านะครับยกเว้นน้ำแข็ง
ครับ ครับ พี่ใหญ่คนชอบพระแบบไหนแบบเลี่ยม
คนส่วนใหญ่นะในมุมของผมผมว่าหลากหลาย นะครับหลากหลายไม่พออายุต้องดีด้วยแล้วก็คือความชัดเจน นะครับไม่ว่าจะเป็นพระหรือคนนะครับต้องชัดเจนเก๊แท้เทียมคุณรู้ทั้งหมดใช่ไม่ใช่คุณก็รู้ทั้งหมดนะครับเหมือนที่เขาโพสต์กันอ่ะผม
ครับ
ก็เตรียมดัมพระนะ
อ่า
ผมดัมพระ100,000 องค์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมมีพระที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับวัดนี่ก็เตรียมไว้แล้วเหมือนกัน100,000 องค์
ครับ
วัดละ 10,000 องค์ใครอยากได้ต้องรีบมานะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเดี๋ยวค่อยคุยกันแต่ผมรับเงินสดนะครับผมไม่รับเงินผ่อนนะครับและไม่รับเงินดาวนะครับใครอยากจะได้จะเอาไปทำนุบำรุงวัดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือใครอยากจะเอาไปเป็นพิพิธภัณฑ์ก็ยินดีแบ่งให้นะครับเพราะตอนนี้เรามีพระนะครับที่เราคัดแล้วประมาณ 100,000 องค์ใครอยากได้ต้องรีบทักนะครับ
นี่นะครับก็ใหญ่ชินบัญชรชุดนี้มีแค่นี้เหรอ
ถือว่ามีน้อยนะ ตอนนั้นมีเยอะกว่านี้
อ่า
ก็คือออกไลฟ์ด้วยนะครับแต่เราคัดหัวกะทิเอาไว้นะครับเพื่อให้กับตอนทำ
อ๋อ
YouTube แล้วเขามีโอกาสได้พระสวยๆนะครับ
อ๋อ นี่นะครับก็ติดตามช่องทางสื่อสารที่ใหญ่ชินบัญชรจะสื่อสารไปทาง FC ไปนะครับอีกเร็วๆนี้นะครับใหญ่กำลังจะทำช่อง YouTube อีกช่องหนึ่ง
ก็จะเปิดครับเปิดอีกช่องหนึ่งนะครับ
เปิดช่องหนึ่งเป็นเพื่อ
อย่าง เป็นทางการก็คือเดี๋ยวรอความชัดเจนนิดนึงนะครับก็รอทีมงานพี่เทพเข้ามาดูแลตรงนี้ก่อนนะครับก็คงได้เปิดแล้วก็มีการติดตามมากขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าผมมัวแต่ห่วงเรื่องการสร้างพระนะครับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์แต่จะมีเวลาไลฟ์สดช่วงเย็นนะครับ
ครับ ครับ
Facebook ผมก็อยากชิมชอนนั่นแหละ
ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับรีบๆหน่อยนะครับ ถ้า คือให้ดูระยะเวลาที่วันที่เผยแพร่คลิปหน่อยนะ
ถ้าดูช้าก็หมดแล้วพระนะครับ
คืออย่าโกรธกันนะครับคือถ้าดูไม่ทันรุ่นนี้ก็ไปเอาอีกรุ่นหนึ่งก็ได้
ก็คือมีหลายราคานะครับก็จะสูงสุดอยู่ที่
ครับ
10,000 บาทนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วอันเนี้ยเดือนนี้เราก็ปิดโปรเจกต์แล้วก็คือองค์ครูนะครับเตรียมปิดแล้วนะครับเพราะว่าเราถือว่าเราจะให้โค้งสุดท้ายนะครับนั่นแสดงว่าเหลืออีกประมาณ8วันเราจะปิดทำการหรือ5วันนี้เองนะครับ
ครับ ครับผมเฮ้ยไม่ใช่ที่เดือนหน้าดิ
ก็คือองค์ครูจะถูกปิดก่อน
อ๋อ
นะครับแต่พระองค์ 2,000 เราให้อีกเดือนสุดท้ายก็คือ30 มิถุนาแล้วจบเลยนะครับ
ครับผมก็สนใจพระชุดไหนของใหญ่ชินบัญชรนะครับให้ดูระยะเวลาที่เผยแพร่ลง YouTube หน่อยนะครับว่า หมดเวลานานหรือยัง
ใช่ต้องดูวันเวลาที่ลงด้วยนะครับ
ครับไอ้ใครที่ได้อยากได้พระกรรมนะครับคุณต้องไปหาเครื่อง time machine นั่งย้อนเวลาย้อนไปในอดีตนะครับ
ไม่งั้นก็ต้องไปกำวันที่29นะ
อ่า
29 กันยา คุณได้กำแน่
อ่า
กำละ 5,000 นะ
อ่า
ก็คือเงินทุกบาทเนี่ยเราก็เอามารวมสร้างไง เพราะเดิมทีเรากำ
อ๋อ
2,000 ถูกไหมปัจจุบันเราพระชุดนั้นหมดไปแล้ว
อ่า
แต่จะมีพระโซนใหม่ลงไปใหม่หมดเลยใหม่แกะกล่องเลยนะครับ นี่ก็คือกำละ 5,000
กำละ 5,000
ในงานจะมีคนกำได้ผมให้เก่งไม่เกิน100 คน หมด
หมดเหรอ
หมดครับ เพราะเราเตรียมไว้ประมาณ 20,000 สำหรับพระกรรม
ครับ
นั่นแสดงว่า100 คน เพราะมือคนเราไม่เท่ากัน
ครับ
เราไม่สามารถไปเดาได้ว่าเขาจะกำได้เท่าไหร่
ครับ
บางคนมือใหญ่กำได้เยอะ มือใหญ่ มือเล็กไม่รู้ตอบไม่ได้ แต่ถ้าพระหมดจบครับ เราไม่ได้บอกว่าให้กำทุกคน ใครอยากจะกำเข้าแถวมา ได้แล้วออกได้แล้วออก หรือจะกำสองกำสามกำทีเดียวไปเลย เอาให้ชัดเจน พระหมดจบ คนที่หลังต่อคิวไม่มีเพิ่มนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมสแปร์เราหมดแค่ตามจำนวน 20,000 เท่านั้น
นี่นะครับ ก็รีบๆกันหน่อยนะครับ ขอบคุณใหญ่ชินบัญชรนะครับ
ครับผม
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ